อ๋อ
ไม้ตัดไม้ตัดไม้แล้วฆ่ากระต่าย
เยี่ยม
เล่นโคตรยากอะเกมเนี้ยเนี่ยกว่าจะได้เก้าสิบเก้าวันแม่งหืดหืดขึ้นคอมากเกมเนี้ย
ยากเหรอ
อ๋อได้ปืนฟรีมายิงกระต่ายก็
อยาอยาเอาไว้ยิงคนเอาไว้ยิงคน
โอ้ damage โคตรเบา
พ่อพ่อมึงก็ปืนอัดลมไอ้เหี้ยนั่นมันปืนอัดลม
เอ้ยมันยิงเพื่อนไม่ได้
เอาลุงโดดลงไปทำไม
อะ อ้าว
เดี๋ยวนี้
เย็นเย็นแม่เฟรมตก เย็นแม่เฟรมตก
ธรรมดา
ไปเจอเด็กคนแรกนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวช่วย
มีเครื่องมือเปลี่ยนแล้ว
เย็นแม่เฟรมตก
แล้วปล่อยของทิ้งของยังไง
โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวอย่าอย่าเข้าไปโดยที่ไม่มีเพื่อน
อ๋อโอ้ยเฮียใครเอออย่าทำร้ายกูอย่าทำร้ายฉันเลยนะอย่าทำร้ายฉันเออ
ตายอ่ะ
เออ เออเรียบร้อยกูเสียชีวิต
เฮ้ยเรา ไปไหนกันตัวเอาแตกไอ้เหี้ย
โอ้ยสายเมาส์เป็นบ้าเป็นบอ
ใครแม่งโง่ตายคืนแรกวะเดี๋ยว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 ช่วย
ตัวเนี้ย
ไม่อะ ไม่อะฮู ไม่อะฮู ไม่อะฮู
เพลงบ่งบอกถึงอายุมาก
ไอ้มันไม่ได้เก่าขนาดนั้นไม่ได้ละลุงดิ
โคตรเก่า
เอ้ซาเบ้ ให้คุกกี้ทำนายกัน
เอ้ยทันด้วยทันด้วย
รู้
รู้จักด้วย
อืม วางไปวางไปไม่เป็นไรรอดูมึงเล่นกันนะ
กูชอบเชอปางบีเอ็นเคไวฟุ
น่าจะหนาวอ่ะ อยู่บนนี้อ่ะ
ไมไวฟุไมไวฟุ
สวัสดีค่ะ
เกลียดคุณหมอที่ทำให้กูต้องร้องไห้ แต่กูป้าจะไม่ ก็ไม่ได้
ร้องเพลงแทททูแบบหลบลิขสิทธิ์
อยากจะตายให้มันรู้ไป
อันนี้แทททูอะไรพี่แทททูฟันไข่ปะ
มันยังเหลือเพียงของใครอ๋อเนี่ยอีกหนึ่งไอ้เขาวันไหนเรื่องนี้หนึ่งไอ้เขา
ยูสติ๊กอะไรพี่
ยิวสลัก สลักจิตสลักจิตไอ้เหี้ยเธอจูบฉันรอยจูบนั้นยอมติด
เดี๋ยวนะสลักสลักจิตเปิดเพลงไม่ใช่เหรอวะ
เพลงพี่แอล เอาไหนไม่รู้อะ แอลอะพอทราบอายุควันกัน
สวย ทิกเก็ต
น้อง ทำตาปิบปิบแนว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  น้องอายุสามสิบ สามสิบ ทำไมยังสวย อยากร้องเพลง
ครับ
อยากร้องเพลง
ให้พี่ดาวบ้านดอนดาวบ้านดอน
กุ้มใจจริงๆ ผู้หญิงหญิงโอ้ไม่สน
เอ้ยทำไมมาวางตรงนี้มันเอาไว้วางจริงสิ
วางอะไรนะวางอะไรเซียมซีนะอ๋อครั้งหนึ่งตึง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม
ฆ่าตัวตาย
สองเราเคย
ไม่ตลก เอ๊ะอยาก
ต้องซื้อ
พอตัวเองตาย
งานว่า
เดินออกไปวางให้ฟางซะดีกว่า
ไหนไหนยังเก
เพลงแม่งทำ
เก แรปเปอร์แรปเปอร์
เอ้ยยังยังยังเจยังเจ
ร้องเพลงแรปเปอร์ไม่เป็นอ่ะ กูไม่เคยร้องมาก่อน ร้องเป็นแต่เพลงของเพื่อน
จะไป จะไปล่าเมียจะไปล่าเมียมึงเอ้าเอ้า ลืม
ลุงยังรู้
ไอ้เหี้ย
แมท
พี่ผมผมยังจำไม่ได้เลยไอ้นี่ที่ภาคซูเปอร์แมน
นั่นคือสิ่งที่แก คิดผิดเกี่ยวกับฉันมาตลอดลูเทอร์ ฉันก็เป็นมัน
ไปได้ไหม
ไอ้เหี้ย
ไปได้ไหมติดยา
ฉันกลัวเป็น
ซูเปอร์แมนติดยา
ซูเปอร์แมนไม่เล่นโซเชียลมันมีอีกหลายเสียงโอ้เช็คกี้โอ้
เอาพอพอพอเถอะพี่ ผมผมเลิกฟังตั้งแต่เสียงแรกแล้ว
ไม่ได้แต่ ไม่ไหวแล้วโอ้
นี่ยังอยู่เหรอวะ
ถ้าเกิดชาติหน้ามีจริงฉันขอเกิดเป็นมะพร้าวที่ไหหนานด้วยเถอะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว มันต้องอย่างกินไม่ใช่เหรอเกิดเป็น คนจีนกินมะพร้าวที่ไหหนานไม่ใช่เหรอวะเกิดเป็นมะพร้าวให้คนกินเหรอ
คอนเทนต์ในเกม Roblox ไม่คอนเทนต์อยู่ที่อายุใช่
ถึงสระบุรีก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปก็ถึงโค
เออ
ราช
เออ เออ เออเรียบร้อย
จะว่าเป็นลาวก็ว่าใช่เป็นไทยเบิ่ง อ้าวตายอีกแล้ว